สวัสดีครับ คลิปนี้คุณก็อยู่กับผมในช่องขนมนะครับผมพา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 ม คลิปนี้ผมจะพามาแลกความดีนะครับ900 ทุย 9,999 เหรียญนะครับผมซึ่ง ตัวละครตัวเนี้ยเป็นตัวละครของผู้ชมทางบ้านนะครับผมที่ ฝากมาให้ผมนะครับทำการแลกให้แล้วก็เราจะได้พิสูจน์กันนะครับว่าระหว่างเซียน1กับ เซียน3นะครับผม การแลกเหรียญน่ะเหรียญตันนะอันนี้คือเหรียญตันแล้วนะครับว่าเซียน1กับเซียน3นะครับมันจะได้ต่างกันเยอะไหมนะครับผม สำหรับเซียน1นะครับที่ผมเคยแลกไว้นะครับจะได้ประมาณเกือบ 600,000 นะครับมีคลิปอยู่นะครับกลับไปย้อนดูก่อนได้นะครับผมอันนั้นสำหรับเซียน1นะครับผม แล้วก็แต่ตัวเนี้ยเป็นตัวเซียน3นะครับ ความแตกต่างของมันก็คือเซียน3จะแลกได้ เซียน3จะแลกได้ความดีล้วนๆนะครับจะไม่มีการสุ่มได้ EXP นะครับแต่ว่าเซียน1นะครับที่ผมเคยทำคลิปแรกไป มันจะมีสุ่ม EXP ออกมาด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้น เซียน3ก็คือแบบ EXP ล้วนๆนะครับผม ก็สำหรับผมถ้าให้เดานะครับก็น่าจะได้ประมาณ 800,000 นะครับอันนี้คือเดาส่วนตัวนะครับผมเดาว่า 800,000 นะครับเราจะมาดูกันว่า หลังแลกเสร็จนะครับมันจะได้เท่าไหร่นะครับผม ก็สำหรับใครที่คุ้นตัวละครตัวนี้นะครับเขาเคย ตีกับผมใน รู้สึกจะเป็นวอลคลาส3นะครับผม ดูจากชุดนะครับเพราะเขายังใส่ชุด เลเวล70นะครับบวก11นะครับผมคือใส่ได้ยันเซียน3อ่ะทุกคนคิดดูดิ <laughs> แล้วก็เขาดันมาเล่นคลาสเซียน3แบบถือว่าสุดมากเลยนะครับดันตั้งแต่ เวล79มาถึง130เนี่ยโอ้โห บอกเลยว่าอย่างสุดนะครับผม โอเคก่อนอื่นเลยผมจะมาจด ค่าความดีที่มีอยู่ไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับผมก็จดไว้แล้วนะครับ 204,712 นะครับ ก็ถ้าได้ 800,000 รวมกับอีก 200,000 ที่มีก็ล้านหนึ่งเลยนะความดีอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมก็จะทำการแลกแล้วก็ มาสรุปตอนท้ายอีกทีนะว่าได้เท่าไหร่นะครับผม โอเคก็เดี๋ยวเจอกันตอนเสร็จนะครับ โอเคนะครับผม ตอนนี้ก็ทำการแลกเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับผม หมดทุกเหรียญนะครับผม โอเค แล้วก็เดี๋ยว เราจะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่า ได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผม ปึ๊บ ที่ผมทายไว้ครั้งแรกนะครับ ก็คือ 800,000 โดยประมาณนะครับ ผมเดาเอานะ โอเค มาทุกคน ชื่อเสียง ปึ้ง 1 ล้าน เฮ้ย 800,000 เลยเหรอ โอเคนะครับทุกคน สักครู่นะครับ เดี๋ยวแล้วเครื่องคิดเลขผมใหญ่จังวะ โอเคนะครับทุกคน อันนี้ก็เห็นไหม อันนี้คือตอนก่อนแรกนะครับ มีอยู่ 204,712 นะครับ โอเค เราจะมาดูนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับผม 1,036,504 นะครับ ลบ 204712 ปึ้ง โอ้โห เซียน 3 9,999 เหรียญได้มาทั้งหมด 800,000 นะครับทุกคน โอ้โห เกือบล้านอ่ะ โอเค เอาเรื่องนะครับเนี่ย โอเคนะครับผม สรุปนะครับ กดแลกแบบกดยันโยนะครับ ได้อยู่ที่ 1,792 นั่นเองนะครับผมจากความดีตอนแรกที่มีอยู่ 104,000 นะครับผมโอ้โหเพิ่มมา 803,000 นะครับ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็พอเรา ความดีเรา เกินเท่าไหร่นะ 800,000 หรือ 600,000 นี่แหละ 600,000 นะครับทุกคน เราจะสามารถเปลี่ยนสีค่าความดีให้สูงขึ้นไปอีกนะครับผมมา ปิดก่อนนะครับผมปิดก่อนปิดก่อน เราจะมาดูตอนเปิดอีกทีนะครับผม ปึ้ง มันต่างไหมอะทุกคน <laughs> มันต่างไหมจริงๆมันต้องต่างสิ เพราะว่าตอน100,000 กับ 600,000 มันจะต่างกันนะอ๋อนี่ไงนี่ไงอะให้เทียบ ขอเทียบแป๊บหนึ่งนะครับ ใช่ปะ <laughs> อันนี้เขาก็ดี 600,000 แน่เลย คือถ้าดีแสนนะแสงมันจะเล็กกว่านี้นะครับผมยังไงก็ขอบคุณ มากๆเลยนะที่ได้มีโอกาสเอาตัวมาให้ผมนะครับมาแลกดีนะครับผมแล้วก็เพื่อเป็นการพิสูจน์ระหว่างเซียน1กับเซียน3มันต่างกันไหมนะครับโดยเฉลี่ยแล้วต่างกันประมาณ 200,000 นะครับผมถ้าเปรียบเทียบจาก ที่ผมแลกมาเองนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากๆที่ให้ยืมตัว มาแลกในวันนี้นะครับผมโอเคนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม เจอกันตีไก่เลยตีไก่โชว์เลยตีไก่โชว์เลย <laughs> เย็ดเค เอาเรื่องนะเนี่ย